อ่าโซนหน้านะครับเป็นโซนจระเข้ยักษ์นะครับผม
สิงโต สิงโตขวัญกับพี่เดียขวัญข้าว
เห็นไหมสิงโตยักษ์เมื่อกี้เห็นไหม เอาไม่เห็นเลยบอกนู่นเลย นู่นสองตัวน่ะ
อากีระวังนะลูกนะเดี๋ยวรถวิ่งมันจะตกเจ็บตายเลยนะ อืมจับมือจับตรงนี้ไว้นะ ที่บอกอากีจับอ่ะ
อ่าตัวนี้จะมีเสือโคร่งโดจีนนะครับเสือดำดาวกับอ่าเต่าจระเข้นะครับ
โอ้
อ่าเราเห็น ซ้ายมือนะครับเขาจะเดินวนไปวนมานะครับผม
ดูซิดูซิมีเปล่า ไหน วิธีไหนชี้น้องดูหน่อยซิ
อ่าโซนนี้เดี๋ยวนักเที่ยวลงเดินดูนะครับรถจอดรอสิบห้านาทีนะครับผม
ดูเสือ เสือหุ่นนั่นไงนั่นไงเสือ
อ่าเนี่ยเราดูซ้ายมือนะครับผม
ตัวใหญ่มาก
อ่าด้านหน้าจะมีจระเข้เสือดำดาวมีเต่านะครับเดินดูได้นะครับผมอ่าห้องน้ำขวามือนะครับ
ไปเลยบาสลงไปทางโน้นค่ะลงไปทางโน้นเลย ไปลงไปลูกฝากไว้นี่แหละ
มาลูกมา
ไปบาสไปถ่ายรูปกับเสือลูกไป
แกนมาลงก่อนลงดูเสือเร็ว มาดูเสือ
ตัวใหญ่มากเลย เบสบาสบาส
ลงมาเร็ว
มานี้มานี้เบสมา ไปถ่ายรูปกับเสือให้
อ่าตรงนี้เดินดูได้นะครับผมรถจอดรอสิบห้านาทีนะครับผม
อืม เดี๋ยวแม่พาไปดูค่ะ เห็นไหมเห็นคนมามันวิ่งผ่านใหญ่เลย ตัวใหญ่มากเลย มันข้ามมันกลัวน้ำใช่ไหม
กลัวน้ำดิ
กลัวน้ำมาทำไมในเห็นเห็นในคลิปเห็นมัน เออ
ตัวใหญ่เสือตัวใหญ่ สองตัว เรียกข้างบนสิ
อืมเห็นไหมเห็นคนมาวิ่งผ่านเลยนะ